สวัสดีค่ะ EP ที่ 141 วัฒนธรรมการทำธุรกิจที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ อธิบายด้วยตัวอย่างแม่วัว 2 ตัวนะคะ แบบแรก แบบทุนนิยมปกติ เริ่มจากแม่วัว 2 ตัว ขายออกไป 1 ตัวเพื่อซื้อพ่อวัว มาขยายพันธุ์ เพื่อทำเศรษฐกิจเติบโต มีนมมีลูกและมีปันผล แบบจีน เริ่มจากแม่วัว 2 ตัวเช่นกัน ก็จะทำการก๊อปปี้วัวตัวเดิมออกมาเป็น 2,000 ตัว แล้วก็บอกว่าเป็นวัวสายพันธุ์ที่พัฒนาเอง ส่งออกวัวทั้งหมดไปทั่วโลก ราคาถูกจนตลาดพัง วัวบางตัวเป็นแค่วัวปูนปั้น แต่ไม่มีใครกล้าพูด รัฐบาลบอกว่า นี่คือความสำเร็จของนวัตกรรมจีน เอามาดูอีกวัฒนธรรมหนึ่งนะคะ แบบ Silicon Valley Startup นะคะ เริ่มจากแม่วัว 2 ตัวเช่นกัน ตั้งชื่อบริษัทว่า UpterTech พร้อมสโลแกน Future of Milk ยังไม่มีวัวจริง แต่ระดมทุน Series A ได้ 10 ล้านเหรียญ ใช้เงินไปกับ NFT รูปวัวและ AI รีดนมอัตโนมัติ ปีถัดมาบอกนักลงทุนว่า เรายังไม่มีรายได้ แต่วิสัยทัศน์เราชัดมาก IPO เข้า NASDAQ มูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์ เป็นไงคะ น่าเชื่อถือกันไหม เรามาดูแบบเกาหลีใต้ Korea กันบ้างนะคะ เริ่มจากแม่วัว 2 ตัวเช่นกัน ให้บริษัทลูกผลิตอาหารวัว อีกบริษัทลูกผลิตเครื่องรีดนม อีกบริษัททำโฆษณาแม่วัว ให้ติดแบรนด์ TikTok แม่วัวมีแฟนคลับเป็นหมื่นๆในโซเชียล จบด้วยซีรีส์รักแรกของแม่วัวฉายบน Netflix ไม่ทราบว่าได้ดูกันยังคะ <laughs> มาดูแบบสแกนดิเนเวียนะคะ เราก็เริ่มจากว่ารัฐบาลสนับสนุนสร้างโรงเรือน พลังงานแสงอาทิตย์ แม่วัวมีสิทธิ์ลาคลอด ค่ารักษาฟรี เลี้ยงลูกวัวตามใจ เจ้าของวัวจ่ายภาษี 70% แต่ยังยิ้มได้เพราะทุกตัวมีคุณภาพชีวิตดีกว่ามนุษย์บางประเทศ ค่ะ เราไปดูแบบรัสเซียกันมั่ง เริ่มจากแม่วัว 2 ตัวเช่นกัน บอกว่าเป็นของรัฐ แต่ออริแกสคือสิทธิชนนะคะ เอาไปเลี้ยงในคฤหาสน์ตนเอง วัวมีเอกสารปลอม ระบุว่ามาจากไซบีเรีย ใครถามว่าวัวหายไปไหนล่ะ จะโดนหาว่าเป็นสายลับ อีกตัวถูกส่งไปแลกกับก๊าซธรรมชาติ เป็นไงคะ คุ้นๆไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังแบบไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะคะ ก็เริ่มด้วยวัว 2 ตัวเช่นกัน ตั้งคณะกรรมการ 14 คนมาประชุม คุ้นๆไหมคะ เพื่อพิจารณาจะใช้วัวทำอะไรดี ทำอะไรดีเนาะ ตั้งงบประมาณจัดสัมมนา วัวไทยในเวทีโลก สุดท้ายแถลงข่าวว่าเราจะทำวัวดิจิทัล ผ่านไป 3 ปี วัวหาย 2 ตัว งบหมด และยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาความเป็นไปได้ ค่ะ คุ้นๆไหมคะ เหมือนขั้นตอนอะไรสักอย่างนะคะ แบบอิสราเอล เริ่มต้นที่วัว 2 ตัวเช่นกัน พัฒนาเทคโนโลยี ดักจับการเคลื่อนไหวของวัว แม่นยำระดับเซนติเมตร ส่งออกระบบป้องกันภัย ให้โรงเลี้ยงวัว เปลี่ยนโรงเลี้ยงเป็น Tech Incubator แล้วขายบริษัทให้ Google ในราคา 1.2 พันล้านเหรียญ แต่ยังคงมีข้อพิพาทเรื่องสิทธิการครอบครองวัวกับเพื่อนบ้าน คุ้นๆไหมคะ ต่อไปเป็นแบบซาอุดิอาระเบีย เริ่มจากแม่วัว 2 ตัวเช่นกัน ตั้งบริษัทในเครือดูแลเฉพาะวัวระดับพรีเมียม วัวกินหญ้าออร์แกนิกจากฝรั่งเศส ดื่มน้ำแร่จากนอร์เวย์ ทำพิธีเปิดฟาร์ม ด้วยพลุดนตรีและแขก VIP รีดนมได้นิดเดียว แต่นำเสนอว่านี่คือความยั่งยืนแห่งทศวรรษ มีภาพวัวขึ้นหน้าปก For Middle East ค่ะ เรามาดูแบบเวียดนาม เริ่มจากแม่วัว 2 ตัวเช่นกัน เปิดแฟรนไชส์ฟาร์มวัวใน 40 จังหวัด ทุกเช้าร้องเพลงปลุกวัวด้วยลำโพงหมู่บ้าน ภายใน 3 ปี เวียดนามขึ้นแท่น ผู้ส่งออกน้ำนมวัวอันดับหนึ่งของอาเซียน แต่เมื่อถามหาวัวที่หายไปหนึ่งตัว ไม่มีใครพูดอะไรนอกจาก เดี๋ยวตรวจสอบก่อนครับ ค่ะ EP นี้เป็นวัฒนธรรมการทำธุรกิจที่แตกต่างของแต่ละประเทศนะคะ ตุ๊ก